วันที่ 8 เดือนมีนาคม เวลา 17:20 น.แร็กนาได้ใส่จิตเงินเข้าไปในอาวุธขององค์หญิงศาสตราเงิน ผลเป็นที่น่าพอใจ นางจึงสั่งให้นำอาวุธทั้งหมดมาให้แร็กนาใส่จิตเงิน ให้เหลือไว้กับตัวเองครึ่งหนึ่ง ส่วนจิตเงินอีกครึ่งให้ใส่ไว้ในอาวุธของคนในหน่วย การต่อสู้ครั้งนี้จะไม่ใช้วิธีการต่อสู้จิตเงิน เพราะมันอาจกลายเป็นเรื่องเลวร้ายก็ได้ ในบรรดาผู้ที่ได้เปรียบในการใช้เวทมนต์ที่สุดคือมังกรระดับสูง สายเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในตัวพวกมันคือคำร่ายเวท เพียงแค่จินตนาการถึงการเปลี่ยนแปลงโลกก็สามารถปล่อยพลังเวทที่รุนแรงออกมาได้ แบบนั้นเลยแข็งแกร่งมาก เพราะงั้นวิธีการร่ายเวทของพวกเรานักเวทถึงได้เลียนแบบพวกมังกร จินตนาการเลียนแบบการไหลเวียนของเลือด วงเวทใช้แกนกลางวงเวทในการแทนมันให้เป็นหัวใจ ใช้เส้นเลือดเป็นทางผ่านในการไหลเวียนพลังเวท เป็นการรวบรวมผลการทดลองที่ผ่านมาหลายปี เพราะแบบนั้นถึงได้ไล่ตามพลังของมังกรได้ นั่นแหละคือหน้าที่ของนักเวท แต่ก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหน วงเวทเคลื่อนย้ายจึงไม่สามารถทำงานได้ เพราะทำงานโต้รุ่งกันมาหลายวัน สมองของพวกลูกน้องก็เพี้ยนกันไปหมดแล้ว ผลลัพธ์จากการทดลองในอดีตมาได้แค่นี้ ต่อจากนี้คือขั้นตอนที่จำเป็นต้องคิดค้นและทดลอง แต่ก็ไม่มีเวลาแล้วด้วยสิ อย่างเลวร้ายที่สุดพวกมังกรจะมากันเช้าพรุ่งนี้แล้วนะ คริมสันก็มาอยู่ที่นี่ด้วย ที่ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง คริมสันจะช่วยเอง ทางด้านเผ่าพันธุ์มังกรกำลังวางแผนถึงสิ่งที่จะต้องทำ ทำให้อาณาจักรนี้ล่มสลาย และการฆ่ายมทูตและคุ้มครองที่ทำการจู่โจมเทีย เทียก็ขอถอนคำสั่งที่จะให้คามุยไปตัดหัวศัตรู พอคิดดูให้ดีๆแล้ว ตัวฉันก่อนหน้านี้ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมมากเกินไป พอได้ฟังเหตุผลก็คิดขึ้นได้ โซราอยากให้เปลี่ยนแผน แผนเดิมที่ว่าจะเรียกคนให้มารวมตัวกันที่เมืองหลวงให้มากที่สุด และใช้เขตแดนของเนบิลิมในการลบพวกมันให้หายไปโดยไม่ต้องเจ็บปวดและหวาดกลัว พอเมืองหลวงเสร็จก็จะย้ายเมืองไปเมืองอื่นและทำแบบเดิม แต่ว่าตอนนี้พวกเราจะไม่สนวิธีการแล้ว ขอแค่เร็วและแน่นอนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว เท่านี้ก็ง่ายเลย แค่สั่งมังกรระดับต่ำและระดับกลางที่มีอยู่ในอาณาจักรกว่า 40,000 ตัวว่ากินพวกมันซะก็พอ โซรากับทาราเทคโทราจะเป็นคนรับหน้าที่นี้เอง แล้วตอนนี้ก็จบลง